วันนี้พามาดูไม้ที่ชื่อว่าต้นกำจัดหรือต้นมะแขว่นนะคะ เป็นไม้ที่ขึ้น ทั่วไปตามป่าในหลายๆภาคค่ะ ต้องเป็นพวกป่าโปร่งนะคะ ป่าโปร่งป่าเบญเบญจพรรณตามภาคกลางหรือภาคเหนือ ลักษณะของต้นเขาที่สำคัญคือ ต้นเขามีหนามค่ะ เพราะนั้นก็ต้องระวังนิดนึง ตามกิ่งก้านก็มีหนาม ใบของเขาจะเป็นใบจักลึกนะคะ แล้วด้านถ้ามองด้านจากด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นความนูนขึ้นมาลักษณะ ขอบใบคล้ายๆกับจะเป็นหนามแต่ ก็ไม่ถึงกับคมนะคะ ส่วนที่ใช้ทำยาคือส่วนของเมล็ด ก็ต้องปลูกประมาณ สามถึงห้า ปีเขาถึงจะเริ่มติดเมล็ดนะคะ ประโยชน์ที่ใช้นะคะ แพทย์ตามชนบท นอกจากใช้เมล็ดแล้วก็ใช้รากและเนื้อไม้เป็นยาขับลมในลำไส้ ลมขึ้นเบื้องสูงทำให้หน้ามืดตาลาย วิงเวียนและเป็นยาขับโลหิต ฤดูของสตรีนะคะ ชื่อที่เรียกกันก็คือกำจัดต้น หมักแขวน มะแขวน หมักขวง ค่ะ